สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็ช่วงเช้าๆเนาะก็เดินมาชมสวนนะคะ สวนทุเรียนนะคะ วันนี้ เศษไม้นะคะที่เอามากองไว้ข้างบนนะคะ ตอนนี้เนาะ ก็เริ่มผลุผลุพังลงไปแล้วเป็นปุ๋ยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งด้วยนะคะ วันนี้ เริ่มมีโต๊ะนั่งนะคะ ในสวนทุเรียนนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะหนาวๆฝรั่งค่ะ ฝรั่งไส้แดง เป็นดอกแล้วนะ ก็จะได้กินแล้วล่ะนะคะ ส่วนทางนี้เนาะก็เป็นตะไคร้นะ แล้วก็ทุเรียนนะคะต้นนี้โตขึ้นเยอะนะคะต้นนี้นี่นะ แตกยอดได้ดีมากนะคะ สวยทุกใบนะคะ สวยทุกใบเลย ไม่มีใบไหนที่ไม่สวยเลยนะคะ สีเขียวดูงดงามมากนะคะ ต้นทุเรียน เช้านี้นะคะ สดใสมากเลยอ้อมีใบหนึ่งนะคะสีเหลือง ใบหนึ่งสีทองนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูอีกทางนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีตะไคร้นะคะ เวลาที่เราทำกับข้าวเนาะปลูกทิ้งไว้ วันไหนไม่ชอบเราก็เอาออกได้นะคะ โอ้มาดูตรงนี้นะคะพามาชมนะต้นนี้เป็นมะเขือยาวสีม่วงนะคะ ปลูกไว้ตั้งแต่เล็กๆนะคะ ไม่นึกว่ามันจะรอด ปลูกไว้เยอะอยู่นะคะ รอดอยู่ต้นหนึ่งเนาะวันนี้ เขาก็ได้กินอาหารจากทุเรียนนะ เขาได้กินอาหารจากทุเรียนนะคะ เวลาที่รดน้ำนะมันก็ไหลลงมา ก็พลอยโตไปด้วยนะคะ อาศัยเขา มีดอกนะคะดอกแตกเยอะนะคะ อันนี้นะคะสีม่วง พอได้กินนะคะกับผักกับน้ำพริกเนาะวันนี้ นี่กำลังจะแตกยอดอีก มียอดอีกนะคะ นี่โอ้โหทำไมดกจังนะคะ ให้ทายนะคะว่ามีกี่ลูก มีดอกรวงแล้วนะคะ วันนี้ก็เอา หม้อมาด้วยนะ มาเก็บ ค่ะเอาไปต้มทำน้ำพริกกินกับ น้ำพริกปลาร้ากินกับอะไรก็เป็นผักลวกนะ กินผักไปด้วยนะคะ ชาวสวนมีผักผลไม้กินนะคะ ดูแลสุขภาพ นี่ นะคะเราก็ต้องกินผักด้วย นะคะ นี่ตลาดสดเลยนะคะนี่ ของดีนะคะ นี่กำลังลูกแตกออกมาแล้ว นะคะ นี่นะคะ สวยสวยทุกลูกเลยเนาะไม่มีแมลงกินนะตอนนี้ ยังไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเป็นดอก ส่วนมากจะดูแลแต่ทุเรียนนะคะ ส่วนทางนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไร ดูตรงนี้โอ้ยดอกสวยงามมากนะสมุยนี่ก็พามาชมมะเขือด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาแต่ว่า โอ้มีแต่ทุเรียนทุเรียนอย่างนี้เนาะก็เลยพามาชมมะเขือนะ บางท่านก็ชอบปลูกนะคะ ชอบกินมะเขือ กินมะเขือนะดีนะคะ เป็นผักบ้านเราเอง เป็นผลไม้เป็นผัก กินกับน้ำพริกกินกับอะไรก็ได้ ผัดก็ได้นะคะ จะลวกจะผัดก็ได้ น่ากินนะคะ ผักพืชบ้านเราโอ้โหนี่มันสีสวยนะคะ สีม่วง ช่วงนี้ก็6 โมงเช้านะคะ ตะวันกำลังจะขึ้นนะคะ ขึ้นมาก็จะขึ้นทางนี้นะคะ เราเกิด เอ้ย เราตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จะดีมาก ได้เห็นหมอก ได้เห็นบรรยากาศยามเช้าเนาะ นี่นะคะ พาชม วันนี้ยังไม่มีแดดนะ เพราะว่าเพิ่งจะ6 โมงเช้านะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามกันนะคะ ฝากติดตามกันจ้านะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ นี่นะคะ โดยรวมบรรยากาศดีมากวันนี้ พามาชมมะเขือด้วยแหละ แล้วก็เดินมาเก็บ แล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะคะ ก็พาชมฝรั่งแล้วก็ทุเรียนเล็กๆน้อยนะคะ ยังไงก็ทำกับข้าวกินตอนเช้านะคะ มากินกาแฟกินข้าวด้วยกันช่วงเช้าๆนะสำหรับคลิปนี้บีก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอทำคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ